เพื่อนๆครับแสนเหรียญที่เราได้รอกันวันนี้ก็มาถึงแล้วครับ bitcoin พุ่งตามคาดการณ์เป็นไปตามมุมมองในคลิปเมื่อวานนี้เลยนะครับผมได้มองว่า bitcoin เนี่ยวิ่งเป็น Triangle เตรียมที่จะเบรกผมมองว่าการเทรดในฝั่งขาขึ้นเนี่ยจะได้เปรียบซะมากกว่า RR หรือจุด cut loss เนี่ยไม่ได้ไกลมาก และเราก็โฟกัสตามเทรนด์หลัก ผมได้วัดเป้าของ Triangle ไว้ให้เพื่อนๆแล้วครับ ก็คือ 102,000 เหรียญและ 106,000 เหรียญ ซึ่งผมมองว่า bitcoin จะยังไปต่อได้ และวันนี้ผมจะมาอัปเดตเป้าถัดๆไปของ bitcoin กันครับ นอกเหนือจาก bitcoin แล้วมีเอาคอยเหรียญไหนกันบ้าง ที่จะตามรอยพี่ใหญ่ หรือจะทำ all time high ต่อจากนี้นั่นเอง เราฟังในคลิปนี้กันเลยครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 12 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ของ bitcoin ล่าสุดนะครับ จากการที่ break สู่แสนเหรียญแล้ว ทิศทางของ bitcoin เนี่ยจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะครับ และก็ในฝั่งของ altcoin มีเหรียญไหนบ้างที่จะทำ all time high ตามรอยพี่ใหญ่นั่นเองนะครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับเพื่อนๆผมขอเพียงแค่คนละไลค์เท่านั้นนะครับ ใครที่เพิ่งได้มารับชมผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยาก support YouTube นะครับเพื่อนๆตกเพียงแค่เดือนละ 600 บาท ในฝั่งของข้อมูลแล้วก็แผนเทรดเนี่ยผมมีการอัปเดตไว้ในโพสต์ของช่อง YouTube แล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เทรดที่ OKX ภายใต้ลิงก์ feecrypto หรือคลิกที่ลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่าง เพื่อนๆสามารถมาอ่านกติกา และก็แจ้ง UID เข้าห้องเทรดได้เลยนะครับ จะมีแผนเทรดต่างๆ ซึ่งรวมไปถึงในฝั่งของไฟล์ แผนเทรดที่ผมอัปเดตไว้ล่าสุดนะครับ และใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชี หรือ asset ในบัญชีมากกว่า 100,000 เหรียญ เพื่อนๆสามารถมาขอรับค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดที่ทาง OKX จะแจกให้ และผมจะปรับให้เพื่อนๆไปอีก 1 ระดับครับ ซึ่งจะมากกว่าทุกๆที่อย่างแน่นอนจะแล้วใครที่อยากได้ระดับ VIP แบบนี้นะครับ ก็เพียงแค่เทรดที่ลิงก์ของผมเท่านั้นครับเรามาอัปเดตสถานการณ์เมื่อวานกันก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าผมมอง Bitcoin เป็น Triangle ผมให้นัยสำคัญที่จะไปต่อตามโมเมนตัมในฝั่งของ MACD ที่ยังคงสนับสนุนขาขึ้น และก็โมเมนตัมอื่นๆนะครับที่กลับลงมา reset ผมได้วัดเป้าไปให้แล้วนะครับแล้วก็มีการอัปเดตในฝั่งของแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับซึ่ง Target เนี่ยที่ผมวัดไว้เห็นไหมครับว่าประมาณ 102,000 และ 106,000 ดอลลาร์ซึ่ง Target แรกเนี่ยมาถึงแล้ว โดยที่แนวโน้มต่อจากนี้เนี่ยผมจะยังมองโอกาสที่ Bitcoin จะยังไปต่อ และมีโอกาส break ทะลุทั้ง 2 เป้าของผมได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเรามาอัปเดตในฝั่งของสภาพคล่องกันเพิ่มเติมครับ เห็นได้ว่าสภาพคล่องเนี่ยเริ่มเป็นวงกว้าง และมองเป็นโอกาสในการย่อพักตัวได้เช่นเดียวกันครับจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องเนี่ยลากยาวไปที่ 96,000 ดอลลาร์ และสภาพคล่องด้านบนอยู่ที่ประมาณ 106,000 ดอลลาร์ ก็จะตรงกับเป้า ขอบบนสุดท้ายของ Triangle ของผมพอดีครับเพื่อนๆเราก็มาดูกราฟกันเลยแล้วกันนะครับก็จะเห็นว่า target ที่ผมได้วางเอาไว้เนี่ยในคลิปเมื่อวานนี้ก็มาจาก Fibonacci นั่นเองนะครับซึ่ง target แรกเนี่ยนะครับได้มาถึงแล้วนะเพื่อนๆดูชัดๆนะครับ target แรกนะครับที่ผมให้ไว้ที่ประมาณ 102,000 target ที่2เนี่ยประมาณ 106,000 ดอลลาร์ซึ่ง 106,000 ดอลลาร์ในภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังมาไม่ถึงนะเพราะว่าใน short term เองเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงของแท่งเทียน และเราประกอบกับในฝั่งของสภาพคล่องนะครับที่ผมเอาให้ดูในช่วงก่อนหน้านี้นะครับว่ามันมีสภาพคล่องที่โซนด้านล่าง นั่นหมายความว่าราคา bitcoin เนี่ยอาจจะเกิดการย่อพักตัวได้นะครับกรณีนี้ผมก็จะมองเป็นการย่อเพื่อที่จะยังไปต่อได้อยู่นะครับซึ่งเราโฟกัสแค่สัญญาณในการกลับตัวเพิ่มเติม ใครที่ตกรถก็รอในการย่อ ซึ่งเราสามารถ cut loss ที่ low ล่าสุดได้ หรือจะเป็น low นี้เลยก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะรับความเสี่ยงได้ฉะนั้นเราผมจะมองว่าจะเป็นโอกาสย่อเพื่อที่จะไปต่อได้ อย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ 106,000 ดอลลาร์ผมยังคงมองโอกาสที่จะไปถึงได้นะครับเพราะว่าในฝั่งของภาพระยะสั้นเอง 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ bitcoin ก็ยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้น ตามโครงสร้าง Dow Theory เองแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจน หรือถ้าเราวัด trend line ในภาพระยะสั้นตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นการยก high ยก low อยู่นะครับพร้อมทั้งถ้าเรามาดูใน time frame 1 ชั่วโมงเองแล้วเนี่ยผมก็ไม่เห็นสัญญาณอะไรในการกลับตัวของ Bitcoin ทีนี้เนี่ยเรามาดูใน time frame daily กันบ้างครับ ในฝั่งของโมเมนตัมอื่นๆเนี่ยในฝั่งของ Stochastic ก็ยังไม่ได้ปรับตัวสู่โซน overbought หรือไม่ได้มีแรงซื้อมากจนเกินไป ผมเลยให้ในสำคัญว่า Bitcoin ในภาพใหญ่ๆนะครับค่อนข้างที่จะ bullish และจะยังไปต่อได้ ซึ่ง target ที่ผมว่าจะไปต่อได้เลยเนี่ยนอกจาก 106,000 เนี่ยนะครับผมให้ไปที่ 108,000 และอาจลากยาวได้ถึงนะครับ 120,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว อันนี้ค่อนข้างกาวพอสมควร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราโฟกัสแค่สัญญาณในการกลับตัวในแต่ละโซนในแต่ละโซนเท่านั้นเพื่อที่จะเก็บกำไรนั่นเองฉะนั้นเรามาสรุปในภาพระยะสั้นกันก่อนครับ ก็คือว่าใครที่ยังไม่ได้มีของ ผมก็มองเป็นการรอย่อเพื่อจุด cut loss ที่คุ้มเสี่ยงนะครับ และก็จุดเข้าเทรดที่ได้เปรียบที่สุด เพราะว่าผมมองเป็นการไปต่อ ไม่ผมถึงบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะต้องเริ่มมีการแบ่งขายเรื่อยๆนะ เพราะว่าในฝั่งของ long term model NUPL แล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่จุดๆนี้เนี่ยกลับสู่ภาวะที่มีความโลภหรือเป็นช่วงสีน้ำเงินม่วงๆอ่อนๆเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นช่วงโซน top สุดของ Bitcoin ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้ว หรือเมื่อเปลี่ยนเป็นความโลภแล้วเนี่ยราคา Bitcoin จะต้องร่วงทันทีทันใดนะ ไม่ใช่นะครับ ผมแค่หมายถึงว่ามันเป็นโซนในจุด top สุด ใครที่จะมาไล่ราคาเพื่อที่จะถือยาว นั่นไม่ใช่จุดที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ เป็นจุดที่มีความเสี่ยง ฉะนั้นแล้วเราสามารถเทรดได้ เราสามารถกาวได้ เพราะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยมันยังเป็นช่วงที่ Bitcoin เนี่ยจะยังไปต่อได้ หรืออีกตั้งแต่ 10% ถึง 50% เนี่ยยังไปต่อได้ หรืออย่างเช่นช่วงนี้ครับในช่วงของปี 2021 ก็สามารถไปต่อได้ อันนี้ก็แทบหลัก 100% เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้ต้องถามตัวเองลองแบ่งกลยุทธ์ดูว่าเราจะแบ่งขายดีไหม หรือจะมาไล่ช้อนตอนนี้เพื่อที่จะถือยาวมันเหมาะสมจริง ๆ หรือเปล่า แล้วเรามาดูกันต่อในฝั่งของ BTC Dominance หรือเงินที่จะไหลเข้าสู่ Bitcoin นั่นเอง ผมไม่อยากให้มันเกิดสัญญาณนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเป็นสาวกเอาคอยผมไม่ได้โฟกัสในการเทรด Bitcoin ขนาดนั้น ซึ่งในฝั่งของ BTC Dominance เนี่ยนะครับเริ่มมีแท่งเทียนในการกลับตัวแล้ว นั่นหมายความว่าเม็ดเงินเนี่ยจะไหลกลับเข้าสู่ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งในฝั่งของ altcoin หรือสาวก altcoin อย่างผมเนี่ยก็อาจจะต้องทนรอกับความน่าเบื่อไปสักระยะ การที่เอาคอยจะดีดตัวอย่างรุนแรงเหมือนอย่างในช่วงที่ผ่านมา อาจจะยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งทำไมผมถึงต้องใช้คำนั้นนะเพื่อจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่ช่วง altcoin season แน่นอนครับเขาก็จะปรับตัวกลับเข้าสู่ Bitcoin season เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นช่วงนี้ในเดือนมกราคมนะครับก็มีการปรับตัวลงมาเม็ดเงินก็ไหลกลับเข้าสู่ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการ rebound กลับเข้าสู่ altcoin อีกครั้งหนึ่งและก็ปรับตัวเข้าสู่ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งก็คือเม็ดเงินเนี่ยมันจะวนเวียนไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรเนาะเข้าสู่ Bitcoin เข้าสู่ Altcoin ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเป็น Altcoin season จ๋าๆเลย แต่ถ้าเราดูตามอดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันจะสลับกันไปกันมาเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับเช่นเดือนพฤษภาคมนะครับเป็น Altcoin ลากยาวลงมาเนี่ยจู่ๆนะครับเดือนมิถุนาก็กลับมาเป็น Bitcoin season แล้วนะครับเม็ดเงินก็ไหลกลับเข้าสู่ Bitcoin และหลังจากนั้นนะครับในเดือนถัดๆไปก็กลายเป็นเม็ดเงินไหลกลับเข้าสู่ altcoin นะครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับเก็บกำไรนะครับใครที่ถือ altcoin เหรียญไหนที่มีสัญญาณในการกลับตัว เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนเอาคอยเหรียญอื่นที่ยังไม่ได้วิ่งนะครับเพื่อทำให้เงินของเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นนั่นเองครับเอาล่ะวันนี้ผมก็จะมาเจาะลึกถึงว่าเอาคอยเหรียญไหนเนี่ยที่จะตามรอยพี่ใหญ่หรือ break all time high นั่นเองนะครับเหรียญหนึ่งที่ผมแอบเล็งเห็นนั่นก็คือในฝั่งของเปเป้นะเพราะว่าเปเป้เนี่ยวิ่งเป็นชุดในการสะสมพลังค่อนข้างชัดเจนในฝั่งของ RSI เนี่ยไม่ยอมหลุดโซน 50 และก็ในส่วนของ Stochastic พร้อมทั้ง MACD เองแล้วด้วย ผมจะมองว่าเปเป้เนี่ยจะไปต่อได้นะหรือมีการ break all time high อีกครั้งหนึ่งซึ่ง target ของ Pepe เนี่ยผมมองให้ไปที่ all time high เนาะและก็ช่วงประมาณ 28,000 นะครับตัวเลขท้ายมีโอกาสที่ Pepe จะขึ้นไปถึงนั่นเองครับ และก็ตามมาด้วย BNB ครับ ซึ่งจริงๆแล้ว BNB เนี่ยผมให้นัยสำคัญว่าเป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่รอระยะเวลาในการเบรกเท่านั้น และก็รอระยะเวลาในการทำ all time high ซึ่งในตอนนี้ก็เริ่มมีการเบรกชัดเจนนะ เพราะว่าชุดในการสะสมพลังเนี่ยเป็นชุด triangle ชัดเจน และเขามีการเบรกพักตัวนะครับสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เพิ่งจะเบรกออกไป แต่ผมจะยังมองว่า BNB เนี่ยนะครับจะยังไปต่อได้นะตามชุดในการพักตัวในภาพระยะสั้นชุดนี้นะครับซึ่ง target เนี่ยผมจะให้ไปที่ประมาณ 840 ดอลลาร์และ 900 ดอลลาร์ที่ BNB จะขึ้นไปถึงได้นั่นเองนะแน่นอนครับอีกหนึ่งเหรียญพี่ใหญ่เอาคอยอย่าง Ethereum จริงๆแล้วผมได้บอกเพื่อนๆในกลุ่ม Member ไว้อยู่แล้วนะว่าใครที่ไม่ได้มีของนะต้องมี Ethereum ติดพอร์ตซึ่งผมพูดไปนานแล้ว และผมก็มองว่า Ethereum จะเป็นหนึ่งเหรียญนะครับที่จะพุ่งทำ all time high นั่นเอง จริงๆ แล้วเมื่อวานนี้ผมแอบเห็นว่า Ethereum เนี่ยมีสัญญาณในการกลับตัว ซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลากว่าที่จะไปต่อได้ แต่ว่าจู่ๆนะครับเขาก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา ฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่าการที่จะไปสู่ all time high เนี่ยอาจจะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ XRP ครับ XRP เป็นหนึ่งเหรียญที่ผมมองว่าจะมีการเบรกอย่างต่อเนื่องได้ เนื่องจาก pattern ชุดในภาพระยะสั้นเนี่ยเป็น pattern ของ bull flag ค่อนข้างชัดเจน หรืออาจจะมองเป็นในฝั่งของ falling wedge ก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของโมเมนตัมต่างๆ ก็มา reset แล้วนะครับ และยังคงยืนเหนือโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น ในฝั่งของ Dow Theory ก็ยังคงเป็นขาขึ้นชัดเจน ฉะนั้นแล้วผมจะมองว่า XRP จะไปต่ออย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ 2.9 ดอลลาร์ หรือ 3 ดอลลาร์ตามที่ผมได้มองเอาไว้นั่นเองครับ เพื่อนๆครับในฝั่งของ altcoin อื่นๆที่ผมมองว่าจะไปต่ออย่างสวยๆหรือมีจุด cut ที่คุ้มเสี่ยงเนี่ยผมมีการอัปเดตไว้ในกลุ่ม member ของผมเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆใครที่สนใจหรืออยากได้แผนเทรดแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพียงแค่เทรดที่ OKX ภายใต้ลิงก์ feecrypto หรือคลิกที่ลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมเท่านั้น จะมีกติกาในการเข้าห้องเทรดและเพื่อนๆมาแจ้ง UID ได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดนะครับเพียงแค่เพื่อนๆฝาก 100,000 เหรียญขึ้นไปนะเพื่อนๆจะได้ค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดอย่างแน่นอนเพราะว่า OKX เนี่ยเขาจะมีการปรับระดับให้แต่ไม่เพียงเท่านั้นครับผมจะมีการปรับระดับเพิ่มเติมซึ่งจะได้เยอะกว่าทุกๆที่อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆครับในฝั่งของ Bitcoin เองใครที่จะมาไล่ช้อนเพื่อที่จะถือยาวตอนนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่จุดที่ได้เปรียบอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เล่นสั้นซะมากกว่าผมยังคงมองโอกาสที่ Bitcoin จะไปต่อได้นะครับซึ่งตาม NUPL ที่ผมได้เล่าให้ฟังในช่วงต้นคลิปและก็เป็นข้อมูลตรงนี้ครับในฝั่งของโซนต่างๆว่า Bitcoin เป็นจุดที่น่าช้อนหรือจุดที่ควรขายกันแน่เพราะว่าในโซนนี้อยู่ในโซนที่เราควรจะต้องเริ่มแบ่งขาย Bitcoin แล้วนั่นเองครับอาจจะแบ่งขายช่วงละ 1% 2% เพื่อนๆสามารถแบ่งขายตาม Fibonacci หรือในช่วงราคาต่างๆได้เลยนะครับเพื่อให้กำไรทิปเป็นกำไรที่เกิดขึ้นจริงนั่นเองและผมยังคงมองโอกาสที่เอาคอยอีกหลากหลายเหรียญจะยังไปต่อได้ซึ่งผมมีเอาคอย1เหรียญที่ผมกาวไว้ในกลุ่ม Discord นะครับว่าจะไปต่อได้ตั้งแต่ 100 จนถึง 300% ผมก็ไล่ช้อนและก็ DCA อยู่เรื่อยๆใครที่อยากได้ไอเดียแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพียงแค่เทรดที่ OKX ภายใต้ลิงก์ของผมและแจ้ง UID ที่ Discord ได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ